สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องวันสบายๆสไตล์จันตนากันนะคะ วันนี้จันตนาจะพาเพื่อนๆ ไปเรียนรู้วิธีการทำน้ำยาขนมจีนปลาทูกันค่ะ ติดตามชมเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่กะทิลงไปในหม้อเลยค่ะ รอจนกว่าน้ำกะทิจะเดือดนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่พริกแกง ผัดกับหัวกะทิเลยนะคะ ผัดจนหอม ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เนื้อปลาทูลงไปเลยค่ะ พอผัดกะทิ พริกแกง เนื้อปลาทูเข้ากันแล้วนะคะ เราก็มาเติมหางกะทิกันค่ะ แล้วปรุงรสตามชอบใจเลยนะคะ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยนะคะ รอชิมรสชาตินะคะ ว่าต้องเติมอะไรเพิ่มหรือเปล่า สูตรของคุณยายจะเติมปลาร้าลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความนัว เติมพริกสดลงไปนะคะ เพื่อโรยหน้า เผื่อว่ามีลูกค้าท่านไหนชอบกินเผ็ด ระหว่างนี้ก็รอค่ะ รอน้ำยาเดือด และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ